สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสโหยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวันตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวันตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวันตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง อุทาปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พลัง บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพื่อสร้าง ที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน สถานที่รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทุกธรรม ได้สำเร็จสมบูรณ์ ตลอดเวลา เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรไม่มีวิกฤต อุปสรรคข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไขใดๆไม่มีทุกโศกโรคภัย ภัยพิบัติทั้งหมดไม่มีไม่กลัวไม่กังวลไม่ท้อแท้ไม่สิ้นหวังไม่หมดหนทาง ไม่ติดขัดคับข้องใดๆไม่พลัดพรากสูญเสีย จากที่รักที่หวงแหน รักษารวบรวมธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรครอบคลุมสมบูรณ์ทุกธรรม ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ตลอดไป เราทำเพื่อการสร้าง ชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้าง ยุคชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งทำไม่ยากจ้ะ แล้วก็ทำ ในรายละเอียด ที่เราได้ ประชุมกันมาอยู่ตลอดนี่แหละฮะ เพียงแค่ ให้ตัวของเราเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ความสุข ความสำเร็จของชีวิต ที่ได้รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจาก ทำทุกทำสำเร็จอยู่ตลอดเวลาจ้ะ เป็นโอกาส ที่ได้เกิดในจักรวาลมนุษย์ ที่ทำให้ ได้พัฒนาปรับปรุงชีวิตเป็นอย่างอยู่ของเรา ให้กับ ผู้อื่น ได้รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากธรรมทุกธรรม ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเราอยู่ตลอดเวลา ที่ท่านได้ นำให้เรา ได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงมาตลอด ให้เราได้ หยุด แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ให้เกิดเป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยท่าน ลงรายละเอียด ให้มีทานศีลสมาธิ ไม่ประกอบมิจฉาอาชีวะ ไม่ เป็นทาส ให้กิเลสใช้ร่างกาย รวบรวมรักษากิเลสให้อยู่ปกติ ตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ มี รูปแบบ ของการ ทำงาน การอธิบาย การทำงาน ของธรรม ของธาตุ ในแต่ละลักษณะให้เราได้ ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง เพื่อการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เรา ได้ ทำด้วยตัวของเราเอง ปรับปรุงพัฒนา ให้เกิดผลลัพธ์ ของการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ตลอด เวลา โดย เรามีต้นแบบ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนวสิกาจารย์ขนนกยูง นำเราอยู่ตลอด ทำให้ผล ของการดำเนินชีวิตของเรา ประสบสุข สำเร็จ ด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ ปล่อยวาง จากการบังคับ ควบคุมของกิเลส เป็นชาวศิวิไลซ์ เป็นกัลยาณมิตรชาวศิวิไลซ์ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รู้เห็น ธรรมทั้งหมด นำมา สร้างเป็นประโยชน์ของการ รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้อยู่ตลอดเวลา ที่ชีวิตเป็นยังอยู่มีปกติของทานศีลสมาธิ ที่ทำให้มีทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เกิดขึ้นอยู่ตลอด ผู้รู้ ได้พยากรณ์ไว้ ในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ที่คนสัตว์สิ่งของบางส่วน ถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ให้บูชายันคนสัตว์สิ่งของ เกิดซากคนสัตว์สิ่งของนำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้เกิดการสร้างภัยพิบัติสงครามทำลายทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดเป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหา เกิด ความผิดปกติ ที่เกิดจากกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ทำให้ คนสัตว์สิ่งของบางส่วน ถูกกิเลส ยึดธรรมยึดธาตุเกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เกิดขึ้นมาก คนสัตว์สิ่งของที่ ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้โอกาส รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากธรรมทุกธรรม ได้สำเร็จสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ไม่ถูก กิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไม่เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ไม่อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย สร้างทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่ขาดแคลน ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ คนสัตว์สิ่งของบางส่วน ถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ อยู่ในวงจรของการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ถูกเปลี่ยนสภาพ ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายนรกโลกัน คนสัตว์สิ่งของ ที่ไม่ได้ ถูกกิเลส บังคับหลอกลวง ให้บูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ถูกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรให้พัฒนาปรับปรุง ให้เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำเป็นต้น บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำงานหน้าที่ อาชีพที่แท้จริง ให้ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อฐานสถานที่ รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากธรรมทุกธรรมสำเร็จ ตลอดเวลาเพื่อการสร้าง ที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปพร้อมๆกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนบสิกาจารย์ขนนกยูง ที่ได้ ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง มาตลอดทุกภพทุกชาติ เป็นปกติ เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัยศรัทธาเลื่อมใส ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา อย่างสะดวกราบรื่น ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดไป เชิญเราได้ ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจ้ะ